สวัสดีครับผม สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปายครับผม ต่อจากตอนที่แล้วครับ เพราะว่าตอนที่แล้วกำลังรื้อครับ ตอนนี้เฮาก็สิมาขันเตาแก๊สให้มันเสร็จสมบูรณ์ครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่านมหนูครับผม นี่เขาเรียกว่า นมหนูหัวก๊าซครับผม หม่องอันนี้ หม่องจ่ายก๊าซเข้ามาครับ พี่น้อง เป็นทองแดง ทองแดงเบิดครับ อันนี้บ่ขึ้นสนิม บ่ฮู้ อันนี้บ่ฮู้ว่าเขาขายโลหลายปานใด ใช่ละ กูได้เจอ ฉันรักเธอ พี่น้อง หลังจากเขาประกอบเสร็จแล้วครับพี่น้องนี่ ประกอบส่วนนี้ ส่วนนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาขันกัน ขันมันตรงนี้เลยครับพี่น้อง ใช่ พี่น้องมาเบิ่งขันเลย เห็นบ่วะ โอ้ บ่เห็น เห็นบ่ มืดหลาย มืดหลายบ่เห็นครับพี่น้อง อันนี้เราจะมาเช็คเบิ่งว่าแก๊สมันรั่วหรือบ่รั่วครับพี่น้อง นี่ จุดนี้ จุดที่เฮาขัน เห็นบ่ ใต้มองเห็น เออ นี่นะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะเปิดแก๊สก่อนแป๊บนึง ขอเวลา ในเมื่อเฮาต่อเสร็จแล้ว มันอยู่มุมนี่ มุมที่ลำบาก ต่อเสร็จแล้ว เฮาก็ โอ้ย เอาน้ำสไลด์ครับพี่น้อง น้ำสไลด์ เอาน้ำสไลด์มาให้พี่น้องเบิ่ง มอง ไปใช้น้ำสไลด์มา หลังจากหม่องเฮาขันแล้วนะครับ เอาน้ำสไลด์ใส่ฟองน้ำ เห็นบ่ครับนะ เดี๋ยวเฮาก็สิเปิดแก๊สได้บัดนี้ เปิดแก๊สเบิ่งนี่ เสียงมันดังครับพี่น้อง มันดัง มันดังนี่ แล้วนี่มันบ่มีฟองน้ำ มันบ่มีฟองน้ำยาสไลด์เข้ามา ก็แสดงว่าใช้ได้ โอเคครับ เดี๋ยวเฮาก็สิไปลองเบิ่งว่าหัวมันติดหรือบ่ติดครับพี่น้อง เออ ปืนอยู่ไสบัดนี้ เดี๋ยวก่อน เปิดแก๊สก่อน อยากให้พี่น้องระวังเด้อ เพราะถ้าเฮ็ดต้อง นะพี่น้อง แก๊สสามารถเปลี่ยนเองได้ครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งในส่วนนี้ ตรงนั้นมันก็สิบ่เป็นฟองน้ำออกมา ถ่ายเลยมันบ่เห็น มันมืด มันมืด มีแต่สนิมกินเบิดเลยครับพี่น้อง นี่ปลายนี่สิ นี่ บ่มีฟองออกมา แสดงว่าแก๊สเฮาเสร็จสมบูรณ์ครับ นี่ ถือว่าโอเค เดี๋ยวสิประกอบให้พี่น้องเบิ่ง เฮ็ดเองนะ ประกอบเอง รอสักครู่นะ แป๊บ บ่มีผู้ใดเฮ็ดซอย เถ้าแก่ก็บ่อยากจ้างช่างแก๊สมาเฮ็ด ได้ให้ลูกน้องเฮ็ดเอง เฮ็ดเอง โอเคครับ เดี๋ยวสิมาประกอบส่วนนี้ ส่วนนี้เขา แก๊สก็เริ่มเบิดแล้ว เพราะว่าเราบ่ได้ปล่อยมาแฮง ถ้าปล่อยมาแฮง อ้าว ครับ งานเฮาเปลี่ยนหัวแก๊สสำเร็จครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิมาประกอบ ประกอบเลยครับ เอาเบิ่ง โอ้ ได้สาบมาแท้ หลายแต่แมงสาบ เอานี่ออก โอ้ย ลืมปิด ไปปิดก่อนครับ โอเค แล้วเราก็จะมาประกอบกันเลยครับ พี่น้องนี่ ประกอบเลย โอ้ เฮ็ดเบิดมื้อได้มื้อนี้ เพื่อสิแล้ว บ่ได้เป็นของข้อยเด้อ เฮ็ดซื่อๆ ดอก เถ้าแก่ก็บ่ได้จ้างนะ สิหนีอยู่เดือน 11 เถ้าแก่ก็บ่จ้างเงินจ้างครับ ครับพี่น้อง เฮาพยายามขันน็อตขันน่ะให้มันครบเบิดครับ เอ้า อันนี้มันอยู่จุดใด เฮาก็จะมาประกอบกันเลย ประกอบกันเลย เฮ็ดตั้งแต่เช้าเพื่อจะแล้ว นี่ครับ กุญแจ โอเคครับ ตัวนี้ เราประกอบตัวนี้ก่อน ยางรอง แผ่นยางรองครับ แผ่นยางรองครับ ครับ โอเค เฮ็ดเบิดทุกอย่างนะ เป็นกุ๊กก็ดี เดี๋ยวนะ ประกอบก่อนพี่น้อง แก๊สตัวนี้ถือว่าสำเร็จครับ สำเร็จ ใส่เลย ปืน เดี๋ยวสิให้เบิ่ง แก๊สสำเร็จ เดี๋ยวมาลองอีกรอบ ครับพี่น้อง โอเคครับ ถือว่าผ่าน เดี๋ยวปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน ครับพี่น้อง ปิดไว้ก่อน การเปลี่ยนหัวเตาของเราถือว่าเรียบร้อย <laughs> แก๊สบ่ระเบิดใส่หัว ถือว่ารอดตายครับ <laughs> มันมีแต่อย่างเดียวเลยนี่ ก๊อกน้ำนี่ครับ อันนี้ก็รั่วได้ครับพี่น้อง รั่วได้ อันนี้ก็รั่วก็ต้อง โอ้ย บ้าเอ้ย เดี๋ยวไปปิดน้ำก่อนแป๊บนึง รอสักครู่ มาแตกๆ ครับ โอ้ย ต่อมาครับ หลังจากซ่อมหัวเตาแล้วนะ ผมก็สิมาซ่อมมัน ซ่อมก๊อกน้ำครับผมนี่ ก๊อกน้ำ ก๊อกน้ำ ซ่อมหัวเตาแล้ว ซ่อมก๊อกน้ำ เราก็สิมาพันเกลียวกัน พันไปทางใดวะ พันบ่ฮู้จักทางได้ไป แต่พันได้พันแล้วได้นี่ เดี๋ยว ซ่อมก๊อกน้ำก่อนครับ ใส่อันนี้สิเยอะนิดนึง เพราะมันร้อน มันอยู่ใกล้ไฟ ครับพี่น้อง อันนี้น้ำมันเดือดตลอด นี่ครับ เอา ออกกระรั่ว ต้องทำเอง ซ่อมเอง ครับพี่น้อง ดูสิครับ ทำเอง ซ่อมเอง โอ้ย ใช่เลย คีบ แล้วจะคีบล็อก โอเคครับพี่น้อง เรียบร้อย เรียบร้อยทั้งสองงาน งานนี้ก็เสร็จครับผม โอ้ เสร็จเรียบร้อย งานนี้ถือว่าผ่าน <laughs> ผ่านครับ แก๊สเฮายังปกติ ปกติ คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับพี่น้อง มาเบิ่ง อยากให้พี่น้องมาเบิ่งวิธีการเป็นกุ๊ก เราต้องมีความรู้กับแก๊สเบื้องต้นครับพี่น้อง กับหน้าเตาเฮาเบื้องต้น โอเคครับ คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับพี่น้อง พ้อกันในคลิปหน้า สวัสดีครับผม